สวัสดีค่ะพนิษฐ์ นาถวิไลกับรายการศิลป์สโมสรค่ะคุณผู้ชมคะช่วงที่ผ่านมานะคะถ้าใครติดตามข่าวเรื่อง ไอ ที นะคะจะต้องทราบเรื่องนี้แน่นอนนะคะนั่นก็คือเรื่องของการ Hack เว็บไซต์นะคะโดยเฉพาะเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับแวดวงศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิงนะคะศิลป์สโมสรวันนี้ค่ะเราจะมาทำความเข้าใจเรื่องการ Hack นะคะว่าแท้จริงแล้วการ Hack คืออะไรแล้วผู้ที่ Hack นั้นมีวัตถุประสงค์อะไรที่สำคัญค่ะผู้ใช้คอมพิวเตอร์อย่างเรามีอะไรที่จะต้องระมัดระวังมากแน่นอนนะคะวันนี้เราคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านไอทีค่ะคุณหนุ่ยพงศ์สุขิรัญยพฤกษ์สวัสดีค่ะคุณหนุ่ยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะมาให้ความรู้กับเราเรื่องไอทีอีกแล้วนะคะ
ครับ ครับจริงๆไม่ได้จะมาให้ความรู้หรอกครับ
ค่ะ
จะมาสารภาพครับ
สารภาพว่าผมเอง
ตั้งแต่ออกข่าวมาผมก็ต้องเดินสายเอ่อแฮกเกอร์ครับ หยุด Hack เถอะครับ เพราะผมเหนื่อย
เหนื่อย
ต้องคอยออกมาชี้แจงแต่ว่า
ต้องขอบคุณแฮกเกอร์นะคะที่ทำให้คุณหนุ่ยเนี่ยได้ให้ความรู้กับผู้ชมด้วยนะคะ
ฮะ อ๋อ จริงๆ เรื่องเรื่อง Hack นี่มีมานานละก็ไม่ไม่ได้เพิ่ง
ค่ะ
Hack นะครับ แล้วก็ถ้าบอกทุกๆคนง่ายๆเลยก็คือโอกาส Hack เกิดขึ้นได้ทุกแบบ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยอย่างเหตุผลไอเหตุการณ์ที่เกิดคือเว็บไซต์ใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
อีเมลก็ถูก Hack ได้ Facebook Twitter ทุกอย่างถูก
แฮกได้
Hack ได้หมด
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าการตั้ง password ที่ง่ายเกินไป ก็จะเปิดช่องให้แฮกเกอร์สามารถที่จะเดารหัสผ่านเหล่านั้น และสวมบทบาทเข้ามาเป็นตัวเราในการใช้งาน Account นั้นได้เลย
ค่ะถ้าเราจะไปในส่วนที่ง่ายที่สุดของคำว่าแฮกเนี่ยจริงๆแล้วคำว่าแฮกแปลว่าอะไร
นี่ ครับ ครับ แฮกก็คือการเจาะเข้าไป
ค่ะ
นะฉะนั้นคำว่าแฮกเกอร์นะภาษาอังกฤษเติม อี อาร์ ก็เป็นนักเจาะระบบคอมพิวเตอร์นะครับก็สามารถที่จะล้วงตับเข้าไปนะแต่ว่าถ้าจะให้มันละเอียดมากๆเนี่ยมันก็จะมีคำอื่นอีกมันจะมี
ค่ะ
hack crack อะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม
นัก Hack บางคนก็บอกเฮ้ยผมหมวกขาวนะพี่ผมเป็น
อ่า
white hat นะความหมาย
ค่ะคือ
white hat คือ Hack เพื่อจะไปบอกผู้ดูแลระบบว่าระบบคุณมีช่องโหว่
อ๋อเป็นผู้หวังดี
คุณจะได้แก้ไข เป็นการ เป็นการแฮกเพื่อที่จะให้เขาพัฒนาระบบต่อไป
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นการแฮกเพื่อเข้าไปขโมยฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นแฮกเกอร์หมวกขาวเนี่ยก็จะไม่ชอบคำนี้จะบอกว่าเฮ้ยไปเรียกไอ้พวกสร้างความเสียหายว่า cracker แทนได้ไหมอ่าเติม
อืม
C เข้าไปตัวหนึ่งเป็น cracker อะไรเงี้ยนะแต่ว่าความจริงเรียกกันง่ายๆก็คือหมวกขาวหมวกดำแล้วกันนะฮะ
อือฮึ ค่ะ
นักแฮกบางคนก็ต้องการความเสียหายในเชิงพาณิชย์ก็คือต้องการที่จะลบข้อมูลของเว็บไซต์นั้นทั้งหมดนะครับทำให้เกิดความเสียหายทางธุรกิจแต่บางคนก็เป็นแค่อยากจะลองวิชาไปเขาเรียกอันนี้เขาแยกประเภทลงมาเรียก
อืม ค่ะ
script kiddie
นั่นคือ
อ่าก็คือเด็กที่เหมือนกับไปได้สคริปต์มาว่าสคริปต์เนี่ยมันสามารถแฮกได้เจาะระบบได้ก็เอามาลองวิชา
ค่ะ อ่าฮะ ลองของ
ลองของว่างั้นอ่านะฮะ
ค่ะ แล้วสำหรับแฮกเกอร์เนี่ยนะคะส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกแฮกเชิงพาณิชย์หรืออะไรอย่างเงี้ยเขามีการรวมตัวกันไหมคะ
ครับ มีครับมีครับก็จะมีกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดของโลกชื่อว่า Anonymous
ค่ะ
เหมือนหนังฮอลลีวูดเลยครับก็คือเหมือนเป็นโจ๊กเกอร์ที่อยู่เบื้องหลังก็อตแทมซิตี้อะไรเงี้ยนะครับที่คอยบงการคอยอะไรต่างๆเว็บไซต์นี้เนี่ยโทษกลุ่มนี้เนี่ยนะครับแฮกเกอร์
อืม อืมอืม
Anonymous เนี่ยเขาก็จะเป็นกลุ่มที่คอยสังเกตข่าวในโลกนี้ว่าเกิดความไม่เป็นธรรมที่ไหนบ้างในความรู้สึกเขานะคือเรื่องหลายๆเรื่องบางทีมันเป็นธรรมกับคนกลุ่มหนึ่งมันไม่เป็นธรรมกับคนในกลุ่มหนึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม
เขาก็จะประกาศว่าเขาจะโจมตีจะแฮกอ่าเหมือนเนี่ยอ่าอ่าอะไรนะ ของอเมริกาเนี่ยจะโดนบ่อยอ่า
ค่ะ
เพนตากอนอ่านะครับเซิร์ฟเวอร์เว็บไซต์
อ่า
pentagon dot gov เนี่ยจะโดน
ค่ะ
Anonymous ประกาศแฮกประจำนะ Facebook นี่ก็เคยโดนนะเคยโดนประกาศท้าทายว่าจะขู่แฮก Facebook อะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าหลายๆ
ค่ะ
ครั้งถ้ากลุ่มนี้เกิดความไม่พอใจในกระแสข่าวอะไรต่างๆ ก็จะทำเหมือนล่าสุดก็จะมี
อืม
Anonymous กลุ่มฟิลิปปินส์
ค่ะ
นะตอนนี้มันค่อนข้างเป็นเทรนด์โลกนะครับคือคนที่มันมีความรู้เรื่องพวกนี้เขาก็จะรวมกลุ่มกันในแต่ละประเทศนะครับเมืองไทยที่มาแฮกเว็บช่องสามเนี่ยเขาชื่อ
ค่ะ
Unlimited Hack Team อ่าเดี๋ยวผมจะเล่ากลุ่มนี้
อ่าฮะ ค่ะ
แต่เอาเรื่องเมื่อวานนี่ก่อนสดๆร้อนๆเลยกลุ่มฟิลิปปินส์เป็น
ค่ะ
Anonymous Hacker เหมือนกันเนี่ยนะครับก็ทำการแฮกเว็บไซต์ไทยเว็บไซต์หนึ่งเพื่อที่จะประกาศว่าเขาไม่พอใจกับร่างกฎหมายหนึ่งในฟิลิปปินส์
ค่ะ อืม แล้วทำไมมาแฮกเว็บไซต์ของไทย
งงเหมือนกันมาแฮกเว็บไซต์ยาคู
อืม เพื่อ
ประเทศเขาไม่มีจุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัสทานหรือไงนะครับ
อย่าคงไม่ได้ใช้พันธุ์นี้แล้ว <laughs> ค่ะ
นั่นน่ะสิครับงงเหมือนกันก็คือมาแฮกเว็บไซต์ยาคูเพื่อจะประกาศว่าเฮ้ยเราไม่พอใจกับร่างกฎหมายนี้นะครับแล้วก็
อ๋อ
capture ภาพเนี่ยเอาไปประกาศศักดากันก็
ค่ะ
อินเทอร์เน็ตแหละเป็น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 อินเทอร์เน็ตเป็นเครื่องมือทำให้คนที่ชื่นชอบอะไรเหมือนเหมือนกันมาเจอกันไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของโลกก็ตามฉะนั้นมันก็เลยสามารถรวบรวมไพร่พลที่ชื่นชอบเรื่องพวกนี้นะครับอย่าง
ค่ะ ค่ะ
Unlimited Hack Team ที่แฮกเว็บช่องสามเนี่ยอันนี้ก็อีกเจตนารมณ์หนึ่งนะครับ
อืม
ผม มองว่ากระบวนการในการแฮกของทีมนี้เนี่ยที่แฮกแฮกเว็บช่องสามเมื่อสักสองสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่มีภาพจาพนมไปยืนกระโดดอยู่เป็นภาพ
ค่ะ ค่ะ เหนือเมฆค่ะอยู่ไหน
เหนือเมฆอยู่ไหนใช่ไหมประเด็นนี้เป็นประเด็นสังคมที่หลายคนก็รู้สึกต่อต้านแล้วก็ไม่พอใจที่มีการแบนละครในอีกสามตอนสุดท้ายนะมาบางคนก็ออกมาแสดงความไม่พอใจทั้งที่ไม่เคยดูสักตอน
ค่ะ ค่ะ อ่า
นะครับอู้อยากดูอ่ะ
อ่า
พอจะแบนปุ๊บอยากดูขึ้นมาเลย
อยากดูทันทีค่ะ
นะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับทีมนี้ก็ได้ทำสิ่งที่ ประชาชนกลุ่มที่ไม่พอใจช่องสามเนี่ยสะใจ
ค่ะ
ตัวเขาเองก็ประสบความสะใจเหมือนกันเพราะผมวิเคราะห์งี้ครับ การที่เขาเข้าไปเปลี่ยนหน้าแบนเนอร์แรกของหน้าเว็บช่องสามได้เนี่ยความหมายคือเขาจะต้องได้ความสามารถในการเป็นแอดมินแล้ว
อืม ค่ะ
แอดมินแปลเป็นไทยผู้ดูแลระบบภาษาอังกฤษ
อืม ค่ะ
administrator คือคนที่มี username password ของคนที่จะเข้าไปดูแลระบบนี้
เข้าได้หมดทุกอย่าง
ว่าจะสามารถแก้ไขหน้าแรกเปลี่ยนแปลงเนื้อหาต่างๆได้เพราะเขาไปเปลี่ยนแปลงเนื้อหาในหน้าแรกคือไปสร้างไฟล์แบนเนอร์ที่เขียนว่าเหนือเมฆค่าอยู่ไหนมีภาพจาพนมเนี่ยเป็นไฟล์
ค่ะ
JPEG และไปเซฟทับกับไฟล์เดิม
อืม
ซึ่งเซิร์ฟเวอร์เนี้ยเว็บไซต์เนี่ยนะครับได้เรียกข้อมูลนี้จากเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมาแสดงผลอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาจะทำมากกว่านั้นก็ทำได้
ค่ะ โอ
ย่อมทำได้ความหมายคือเขาสามารถที่จะลบข้อมูลทั้งหมดของเว็บช่องสามทิ้ง
้ ค่ะ
เขาสามารถที่จะเปลี่ยนข้อมูลอื่นๆเป็นข้อมูลหลอกผู้ลงทุนนักผู้ถือหุ้นที่เข้ามาดูช่องสามได้เลยแต่เขาไม่ทำเขาก็ปรารถนาแค่ขู่เบาๆ
อันนั้นแสดงว่าเป็นแค่เรื่องของความสะใจไหมคะ
อืม สะใจอันนั้นคือทำเพื่อที่จะหวังผลให้ประชาชนรู้สึกว่าเฮ้ย เราต่อกรแก่ช่องสามได้นะอ่านี่อาจจะเป็นความรู้สึกเขานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าผมเองเนี่ยทันทีที่รู้ข่าวนี้เนี่ยนะครับผมก็ได้ทำการทวีตออกไปว่าขณะนี้เว็บไซต์ช่องสามถูกแฮ็ก